ชิงรัฐประหารตลอดระยะเวลา92ปีที่ผ่านมากรณีนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเศษฐานะครับมีเจตนาอย่างไรนะครับการเมืองงวดเข้าไปเรื่อยๆนะงวดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยนะใครอย่าลงมือก่อนนะครับเศษฐาทักษิณจะพลิกเกมไปยึดตำรวจได้หรือทหารจะไปะยึดอำนาจเสียก่อนตอนนี้คนจับตามองอยู่แค่นั้น แต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่าการที่ไปย้ายผู้บัญาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นน้องชายของรองราชเดขาทั้งที่เขาไม่มีความผิดนะครับสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทสศักดิ์เกียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็นเรื่องที่เอาละเสร็จฐานงานเข้าแล้วเพราะว่าสอสอเตนะ้จากพรรคไทยศรีวิไลหัวหน้าพักนะฮะก็ไปยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรา,ามการทุจริตแห่งชาติเพื่อให้ คณะกรรมการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยสั่งพักงานเสษฐาทวีสินและนะครับเอาผิดตามมาตรา 157. สีวิไลนะฮะมายื่นเรื่องกรณีนะครับวันนี้ก็เป็นยื่นกรณีจากกรณีการปล่อยกู้เอกซิมแบงค์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยถูกจำคุกทั้งหมดประมาณ4คดีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคดีที่1คือคดอีการซื้อที่ดินรัชดาแต่คดีหมดอายุความไปแล้วคดีที่2การแปลงสัมรทานอของบริษ,ษัท AS นะฮะถูกจำคุก5ปีนะครับคดีสามก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหวยบนดินหวย2ตัว3ตัวอันนั้นโดน2ปีแล้วก็กรณีที่4ี่คดีที่4คือการปล่อยกู้ Exim Bank ให้กับสราบรัฐบาลสาภาพมา่านะครับซึ่งคดีที่หนเนี่ย อายุความไปแล้วคดีที่สองสามี่เนี่ยมีโทษจำคุกรวมกันสิบปีแต่ณนปัจจุบันสารดีกาเนี่ยมีการรวมรวมโทษเหลือแค่8ปี และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณนักศิล์เนี่ยได้ยอมรับสารภาพว่าผิดจริงก็ตัดสิน8ปีด้วยกันแต่เนื่องด้วยคุณนักศิล์เนี่ยขอพระราชทานอภัยโทษในหลวงก็เลยลดโทษพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้7ปีแล้วก็เหลือโทษ1ปีแล้วก็อยู่ที่เรือนจําพิเศษกรุงเทพนะครับแล้วก็ได้ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ผมและโรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลา180วันก็เข้าเงื่อนไขการพักโทษเนื่องจากว่าอายุมากนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมพูดถึงเรื่องเรื่องกรณีคดีที่4ซึ่งมีความเสียหายทัแพ่งคือเมื่อปี2551เนีน่ยสารดีกาคณะกรรมการพอประชหรับสำนวนการไตส่สวนมาจากคณะกรรมการคออสอในสมัยยุคคอชอ และคนตสเนี่ยหมดอายุไปแล้วก็ส่งสำนวนดังกล่าวเนี่ยมาให้คณะกรรมการปรปรชคณะกรรมการปรปรชมีมติดำเนินคดีคุณทักษิณต่อศาลฎีกาแผนคดียา,ยาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเรียกว่าศาลคดีทุจริตนะครับซึ่งศาลคดีทุจริตได้มีคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ อ,อมอนะฮะอมสามทองห้าหเป็นหมายเลขคดีดําแล้วก็หมายเลขคดีแดงอมสับสองห้าหนะครับแล้วก็สารตัดสินถึงน,นี่สุดแล้วนะครับก็คือจําคุก3ปีไม่รอลงอาญานะฮะไม่รอลงอาญาซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ย รัฐบาลไทยในช่วงนั้นเนี่ยคุณทธิ์ได้สั่งให้เอ็กซิบแบงค์ที่อยู่ภายใต้กํากับของกระทรวงการคลังเนี่ยปล่อยกู้นะให้กับรัฐบาลสาภาพพม่า4,000ล้านเดิมทีพม่าขอกู้5,000แต่ให้4,000แล้วก็คิดดอกเบีย้ยในราคาที่ต่ากว่าปกติจึงเกิดความเสียหายกันให้กับทางรัฐบาลไทยนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี้ยไอยอดหนี้4,000ล้านเนี่ยทางรัฐบาลเมียนมาเนี่ยก็ต้องใช้หนี้รัฐบาลไทยแต่ นมันมีความเสียหายของส่วนต่างดอกเบีย้ยหนึ่งคือส่วนต่างดอกเบีย้ยที่ลดให้กับรัฐบาลพม่าในช่วงนั้นค่อนข้างเยอะทําให้เกิดส่วนต่างและเกิดความเสียหายแล้วทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะต้องจัดงบประมาณเนี่ย ไปชดเชยให้กับการความเสียหายครั้งนั้นซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทางคณะกรรมการพปชหลังได้ทราบคำวินิจฉัยของศาลฎีกาชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการพปชเนี่ยได้ดูอํานาจของตอนเองแล้วว่าอํานาจของตอนเองเนี่ยจะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งให้กับรัฐบาลไทยได้ไหมต่อคุศณศิีชินวัตรแต่ปรากฏว่าไม่สามารถเรียกได้คณะกรรมการพปชจึงทําเรื่องดังกล่าวเนี่ย ไปที่กระทรวงการคลังนะฮะไปที่กระทรวงการคลังเมื่อวันที่ในกระทรวงการคลังเมื่อวันที่เมื่อวันที่8สิงหา2562นะครับได้ทำหนังสือด่วนที่สุดนะฮะปช1129ครับ1355ถึงปลัดกระทรวงการคลังแจ้งคำพิพากษาของสาลดีกา เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ทางกระทรวงการคลังเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งณวันนี้ณวันนี้ก็เวลาล่วงเลยมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วซึ่งณปัจจุบันคนที่ควบคุมกระทรวงการคลังคือคุณเสฐาทวีสินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒ รู้สึกว่าดูแลกรมสัรพากรแล้วก็ดูแลเอกสินแบงค์นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องดังกล่าวเนี่ยตรงจุดนี้ทั้งสองท่านเนี่ยจะต้องเอาหนังสือผลสรุปของกระทรวงการคลังเนี่ยเรียกค่าความเสียหายทางแพ่งกับคุณนักสินชินวัตรและช่วงที่ผ่านมาเมื่อวันที่15หรือ16นี่แหละที่คุณจุรพันธ์กับคุณเสถานธวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณนะฮะที่เชียงใหม่ก็เลยเลยเรียนถามทั้งสองท่านว่าลืมเอาเอกสารทางราชการที่กระทรวงการคลังสรุปเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ,ะเรื่องนี้เนี่ยนะฮะในคดีเอ็กซิมแบงซึ่งทักษิณสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีมีการปล่อยกู้ให้กับพมา่าแล้วปรากฏว่าให้พม่ามาซื้อคอมพิวเตอร์ในบริษัทของตนเอง พอต่อมาทักษิณกลับมายัางประเทศไทยในปี256620สิงหาคม9นนริกาโจโรเลิกเป็นเลิกยิดในอำนาจเนี่ยเขาก็ได้อำนาจไปจริงๆนะครับก็ปรากฏว่าพอมาถึงประเทศไทยปุ๊บทักษิณชินวัตรเซนรับสารภาพว่าได้กระทำความผิด3ากระทงนะครับ3คดี1ในนั้นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับ การทุจริตครรัปชันการปล่อยกู้พมา่าหรือเอ็กซิมแบงซึ่งสรรารภาพปุ๊บพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานลดโทษแต่ไม่ให้พระราชทานอภัยโทษนะฮะยังคงจำคุกต่อไปอีก1ปีนะครับจาก8ปีนะฮะเหลือ1ปีต่อมาเมื่อทักษิณรับสารภาพเรียบร้อยคณะกรรมาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะฮะก็ได้ดำเนินการทำหนังสือ ไปที่กระทรวงการคลังเพื่อเรียกเก็บเงินคืนจมมนวล4,000ล้านบาทพร้อมอัตราดอกเบี้ยนะครับปรากฏว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี2,566ข้ามมาจนถึงปัจจุบันเศรษฐาทวีศินนิ่งเฉยไม่ยอมมีการดำเนินการแต่อย่างใดร,รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเป็นรัฐมนตรีช่วยก็นิ่งเฉยไม่ยอมดำเนินการแต่อย่างใดจึงมีการไปร้องเพื่อให้มีการ เอาผิดกับเศรษฐาทวีสินในฐานะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับและลำดุรีที่เกี่ยวข้องและให้พักการทํางานตอนนี้ก็เลยทําให้เศษฐาต้องตัดสินใจนะว่าจะเรียกเงินทักษินไหมจำนวนสี่พันล้านบาทนะครับและลำดุลีที่เกี่ยวข้องด้วยนะก็มีสองพักการเมืองจาก รวมไทยสร้างชาติหนึ่งพักจากเพื่อไทยอีกหนึ่งพักจุลพันธ์นะอ๋อมอนิวัตอีกหนึ่งคนปรากฏว่าไม่เรียกเอาเงิน4,000ล้านบาทคืนก็มีความผิดตามมาตรา157่าเนะครับถ้าเรียกเอาคืนก็มีปัญหากับทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งเกมนี้นะชัดเจนเลยพอเกิดเหตุการณ์ ลักษณะนี้ขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสถามีคําสั่งย้ายผู้บัญชาการตระบรวจแห่งชาติทันทีแล้วก็มีการปล่อยข่าวยืนยันแบบว่าทักษิณเป็นคนสั่งนั่นหมายความว่าคงเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเสถาเนี่ยเขาเลือกทักษิณน,นะครับคดีนี้สิ้นสุดไปแล้วนะต้องเรียกเงินคืนถ้าเสถาเลือกทักษิณเสถาก็จะมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเสถามายึดก็มีความผิด ยึดก็ผิดใจกับทักษิณจับตามองให้ดีผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะการเมืองในช่วงนี้ไหวนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ขณะที่สถานก,การณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียดินแดนอย่างเกาะกูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของสอบประกอนะครับ เรื่องของเครื่องบินของโครงการหลวงนะครับที่มีการจัดซื้อของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลามไปจนถึงการเผากระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรืออาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับและที่สําคัญเรื่องของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสามปรากฏการณ์นี้เข้าองค์ประกอบในการเปลี่ยนแปลงเชิงรัฐประหารตลอดระยะเวลา92ปีที่ผ่านมา กรณีนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเศษฐานะครับมีเจตนาอย่างไรนะครับการเมืองงวดเข้าไปเรื่อยๆนะงวดเข้าไปเรื่อยๆนะใครอย่าลงมือก่อนนะครับเศษฐาทักษิณจะพลิกเกมไปยึดตำรวจได้หรือทหารจะไปะยึดอำนาจเสียก่อนตอนนี้คนจับตามองอยู่แค่นั้นแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่าการที่ไปย้าย ผู้บัญชาการตารวจแห่งชาติซึ่งเป็นน้องชายของรองราชเดชขาทั้งที่เขาไม่มีความผิดนะครับนั่นแหละอันตรายเลยจริงๆขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ หัวใจพวงราชาวไทยพักดีราฉันพวงราชาวไทยพักดีราชัน อยหมูใหญ่แผ่นดินเทินทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวหวานาำพืชผนได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาอรผู้คนฟ้าพาไปจนผ่านพ้นโพภัย ค่าปันแบ่งไปนำใจเลิศนวนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน,รชชนพระทร,ประงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไว้วันฝ้าทรงผูกพันไพ่ฟ้าชาวไทยฟ้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น การที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราช,รชา,ชาชฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปั้นฟ้าไพ่ไม่เคยไหวหวัว่น,นฟ้าทรงผูกพันให้ฟ้าชาวไทย ว้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น